ขับมอเตอร์ไซค์เกาะอกอะ
วันนี้มาเป็นแม่ค้านะคะ
เป็นแม่ค้าได้ไว้น้องมดไว้มดมันแปลกๆแล้วเดี๋ยวมันเจอคนสวยมันจะแปลกๆเนี่ยให้พระเอกช่องพี่ช่วยหน่อยได้ป่ะ
อ๋อได้ค่ะ โอ๊ยจับมือ
มัดมือใครไว้ก่อนไหม
มัดมือใครเฮ้ย
จะมัดมือพี่เป็นทำเคสนี่คำมัดมือคืออะไรโอ้แสบตาค้างอะ
โอ้โหจริงด้วย
โอ้โหจริง
สินสอดแพงหน่อยนะแสบ
ๆนะอ้อ
ก็อัน ก็ช่วงเย็นมีหยังกินก็มากินส้มตำกับหมูย่างเลยเนาะ
ทุกคน เดี๋ยวผมบอกทุกคนกันนะเดี๋ยวผมไปหาพระเอกช่องก่อน พระเอกช่องเอารถมาจอดตรงนี้มันหมายความว่ายังไง สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ๊มดหรือพระพี่มดเนี่ย
ฮะ
โอ้ย นี่เสื้อก็ออกรถเลยเนี่ยทุกคน <laughs> น้องมดมาในลุคที่เป็นนางเอกแล้วเนี่ย
ฮะ
วันนี้เป็นนางเอกแล้วเนี่ยพี่ไม่กล้า
กึ่งกึ่งกลางกลางๆค่ะ
ลงมาก่อนลงก่อนลงมาก่อนมาก่อนมาก่อน ดูทุกคนขับมอเตอร์ไซค์เกาะอกอะทุกคนดู
อะไรคะ
คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกว่าทำไงดีวะเนี่ย
ติดวาล์วก่อน <laughs> รถเบียร์ได้นี่คือขับยากมาก
แล้วตอนนี้คือเวลาเย็นแล้วประมาณ 5-6 โมงครับวันนี้ผมมีนัดกับน้องมดแล้วก็แก๊งเมียด่ายังมาอยู่แล้วก็
มาแล้วกิ๊กแก้มเมียด่ายังไง
ยังมีอีกเชฟแม็กแล้วก็น้องม่อนอะน้องม่อนไปทำสวยอยู่วันนี้เขาจะเลี้ยงปีใหม่กัน
เอาเหรอคะ ปีใหม่ใครเหรอมีคนชื่อปีใหม่ด้วยเหรอคะ
เลี้ยงน้องปีใหม่จ้ะ
อ๋อ
น้องปีใหม่คนนี้จ้ะ น้องมดปีใหม่จ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปทักทาย
ช่วงก่อนถั่วเน่านะคะตอนนี้ปีใหม่แล้ว
ไปทักทายเจ้าของร้านก่อนเจ้าของร้านรอนานแล้ว เดี๋ยวพี่จะให้ไปดูทักทายเจ้าของร้านก่อนนะครับว่าเจ้าของร้านรอนานแล้วนะครับทุกคนน้องมดมาทักทายเจ้าของร้านก่อนอันนี้นางเอกใหม่พี่จ้ะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อน้องแนนไม่รู้จักสิท่า
คะรู้จักแล้ววันนั้นมากับน้องพีทอยู่ก็คราวที่แล้วมากับน้องพีทค่ะ
น้องแนน อ๋อเจอคนนี้เหรอ
ใช่
นี่น่ะ
ใช่ลูกเจ้าของร้าน
เอาเหรอ
ใช่
ลูกเจ้าของร้านลาบลงเลยนี่นะแต่ว่าพี่มากับน้องมดนี่คือพี่มาถ่ายรุ่นคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ลูกคุณพ่อคุณแม่
อ๋อนี่คือรุ่นลูก
อันนี้เข้ากับรุ่นพี่ดี
แล้วถ้าเกิดมาเป็นรุ่นลูกเนี่ยอยากจะมากินช่วงเวลาเนี้คือเขาเปิดกี่โมงครับน้องแนน
ช่วงเวลานี้ประมาณ5 โมงอะค่ะ
5 โมงปิดกี่โมงครับน้องแนน
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่ลูกค้าตอนนี้คือลูกค้าพี่อ่ะลูกค้าของน้องอ่ะ <laughs> ก็มีแต่กลุ่มทีมงานพี่อยู่เนี่ยเห็นปะแล้วก็มีแขกอื่นอยู่
<laughs>
แล้ว
มีคนไทย
ฮะ
คนไทย
ก็คนไทยไง
ก็พี่ว่ามีแขก
คนไทย หมายถึงลูกค้า
<laughs>
มดอยากกินอะไรสั่งได้จ้ะเดี๋ยวพี่ยืนเป็นเพื่อนหน้าร้าน
อ๋อ
อะไรมา
แต่ว่าเป็นแกงน้ำนี่จะไม่มีแล้วนะคะ
อ๋อมีอะไร
จ้ะ
มีส้มตำ
บ้างคะ เอาส้มตำ
มีตำมะม่วง
รามน้ำตกแล้วมีคอหมูย่าง
เอาตำมะม่วงเผ็ดๆค่ะ
แน่
ข้าวเส้นไม่มีนะคะแต่
จ้ะ
อ๋อ
ไปยืนใกล้ๆเจ้าของร้านนะไปอยากดูแกสวยหน่อยดูดิว่า
เฮ้ย
พี่สั่งแก
คืออันนี้น้องเขาตัวเล็กมากเลยอะ
สั่งแก ไหนลองดูใกล้ๆดิ
วันนี้มาเป็นแม่ค้านะคะ
เป็นแม่ค้าได้ไว้น้องมดไว้วันนี้น้องมดเป็นแม่ค้าได้ไว้ทุกคน
<laughs>
มดมันเขินกล้องแล้วเนี่ย
แล้ว
อ่ะ
อ๋อตอนนี้กำลังย่างหมูเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ไปย่างหมูหน่อยไป
ย่างหมูย่างหมู
เป็นแม่ค้าย่างหมูคือถ้าเอาเสื้อคลุมออกนี่มันคืออะไรเนี่ยทุกคน
มันเป็นเสื้อค่ะ
<laughs> อยากดูมดเป็นแม่ค้าครับวันนี้จัดให้1วันครับนะน้องมดจะมาในมาที่สวยครับเดี๋ยวผมยังไม่หมดนะผมจะมีน้องม่อน
มายืนใกล้แม่ค้าเฉยๆ
เหรอเขามี3คน แล้วสวยๆอันนี้รู้จักยังเจอเปล่างวดที่แล้วเจอเปล่า
ไม่เจอ
เหรอ
อันนี้เป็นพี่น้องกันเหรอคะ
สาวไต
เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะ
อ๋อ
อ๋อแต่ทรงผมน้องเขาเท่ดี
เออ เอาแล้วเว้ย มดมีปฏิกิริยาต่อ
คะ ก็คืออยากไปตัดผมเหมือนน้องเขา
เออ มดมันแปลกๆแล้วเนี่ยมันเจอคนสวยมันจะแปลกๆแล้วเนี่ย
ทรงขัดใจพ่อ
ลองขัดใจพอ
มด
คะ
จะกินอะไรสั่งเดี๋ยวพี่ไปนั่งรอข้างในเดี๋ยวไปทักทายทีมงานพี่ก่อน
เอาไส้ย่างก็ได้ค่ะ
สยัง
เออนะครับนะ ร้านนี้ก็
เอาไส้หมูนะคะไม่ใช่ไส้น้อง
เคยมาแล้วนะครับถือว่าเรามาเจอกับน้องๆ ที่เคยร่วมทริปกันก่อนนะครับว่าจะมีใครบ้างผมก็อยากจะ
เซลแล้วหนึ่ง
แซวแล้วเนี่ย
เลี้ยงน้องๆในฐานะที่ว่าเอ้ยเป็นใกล้ปีใหม่นะครับจริงๆ เราจะไปนอนป่าแต่ว่าวันนี้น้องม่อนบอกให้มาช่วยถ่ายคลิปหน่อยพอดีเพื่อนเธอเปิดร้านอยู่ก็เลยจัดให้น้องม่อนนะครับเดี๋ยวเราดูครับน้องม่อนจะสวยขนาดไหนอุตส่าห์ให้เรามานะครับเดี๋ยวรอชมนะครับ น้องม่อนไปสวัสดีพี่ๆแล้ว สวัสดีครับ ท่านประธาน สวัสดีครับท่านประธาน น้องแซมสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะถามก่อน มดสวยไหม
สวยครับ
ปกติจะไม่เห็น
สวยหน้าเอาไปทิ้งเลย
ปกติจะไม่เห็นม่านนี้ใช่ไหมอันนี้สวยมาแต่ไกลเลยแล้วเป็นสาวสวยคนเดียวบนโต๊ะอาหารแล้วด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวรอน้องม่องมาค่ะ
บางวันก่อนนี้มีโทรศัพท์มาตามตัวเองเนี่ย น้องมด
คะ
พี่สั่งให้มาตำส้มตำไม่ใช่ให้มายืนดู
ก็น้องเขาตำแล้วอ่ะน่าจะอร่อยกว่าหนูตำนะ
เออ
ขอพริก100 เม็ดนะ
เฮ้ยเขากินกันอะไรคนอันนี้ของลูกค้าอื่นหรือเปล่าอันนี้ของใครครับของลูกค้าอื่นเนาะ
คะ
ของลูกค้าโต๊ะ
โต๊ะ
โอ้
นึง
หนึ่ง
ตายแล้ว
มดเดี๋ยวจะไม่ได้กินดี
เดี๋ยวไปกินไม่อยู่ดีกว่า
แกยังไม่ได้สั่งส้มตำเลยอะ
คะ
ส้มตำสั่งหรือยัง
สั่งตำมะม่วงค่ะ
อ๋อสั่งส้มตำปูปลาร้าพี่ด้วยนะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าพริกไม่เยอะนะถ้าตำมะม่วงพริก100 เม็ดอย่างที่แกสั่งกันแล้วกัน
อ๋อค่ะ
นะ
เอาตำมะม่วงแบบพริกเผ็ด
ช่วยน้องเขาหน่อยดิ
ไม่จดไว้
เมื่อกี้ไม่จดเหรอเนี่ย
นี่อยู่นี่
มาจดนะครับคือจะกินอะไรไม่ยอมจดอ่ะทุกคน
ตำอะไรคะ
ตำปูปลาร้า
พริก100 เม็ดนะคะ
อุ้ยกินกันหลายคนปูปลาร้า เอาธรรมดาพอแล้วก็ส้มตำ
500 เออพี่500 บาท
มะม่วงแก
ปูปลาร้าหนึ่งนะคะ
ไม่เผ็ด แล้วแกก็ตำม้วนของแกนั่นแหละ
เผ็ดเผ็ด พริกเยอะ
เออ แล้วสั่งอื่นที่สั่งไปต้องจะบัง
ๆน้องมอเมื่อไหร่จะมาคะ
มาแล้วมั้ง
มีอะไรอยากอ๋อไส้ย่างใช่ไหม
ไส้ย่างเออน้องมดเป็นการเป็นงานหน่อย คือพามากินแค่นี้แบบทำตกใจ
ก็คือเอาไส้ย่างนะคะ ไม่เอาไส้น้องเขานะ <laughs> ไส้น้องเขานี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเนาะ
นะใกล้แล้ว มดวันนี้ให้มาเป็นผู้หญิงไม่ได้มาเป็นผู้ชายนะ
เอาเหรอคะ
เออ
ลืมตัวค่ะ
แต่งตัวซะสวยเซ็กซี่พอๆกับน้องมาจีบน้องอีก
หล่อไหม เออหล่อไหม
นะครับมดกำลังจะจีบแม่ค้าครับทุกคนผมพามดมาในคืนจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นะก็ให้มาเป็นแม่ให้เป็นแม่ค้าแทนในหนึ่งวันอุ้ย
มากินไส้ย่างกันน้องเขา
จะมากินไส้ย่างใช่ไหม
ใช่
เอออยากเห็นหน้าน้องของมดทำไงดีวะเนี่ย อยากเห็นหน้าได้ไหมเอ่ย
ก็ต้องให้น้องเขาถอดแมสสิคะ
เอ้
เออ
ยเดี๋ยวค่อยทอด
เอ อ
เขากลัวแล้ว
เขากลัวว่าจะกินไส้ย่างจ้ะ
ไม่ใช่เขาย่างหมูอยู่เดี๋ยวควันเข้าจมูก
เออได้
เนาะ
เดี๋ยวเรียกน้องเขาไปคุยที่โต๊ะก็ได้
ฮะ
เรียกน้องเขาไปคุยที่โต๊ะก็ได้
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันเนาะ
ได้
หลัง
รักแล้วหนึ่ง
รู้จักกันเลยเนี่ย
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเออเหมือนจะรู้จักเลย
หลังกล้องเราค่อยว่ากัน
เออทุกคน มดนี่สาวไตไม่ใช่สาวปากกยอนะ
ก็สาวไต
ชาวสาวไตใช่ไหมครับ
สาวไตค่ะก็ไม่สุขาอ๋อ
สาวไต เออ เอาอะไรมดนี่คือมดเข้า กับคนในร้านนี้ได้เป็นอย่างดีครับ นะ
เข้าได้ค่ะ
เออทุกอย่างเลย
อย่างอื่นเข้าได้ไหม
เอ้ยเล่นแล้วหนึ่ง
เข้าบ้านอ่ะหมายถึง ไปเข้าบ้านอ่ะได้ไหม
เออไอ้มดมันไม่ธรรมดาทุกคน
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่คือทีเด็ดของช่องผมอะครับ
อ๋อ
อุตส่าห์แต่งตัวให้เป็นผู้หญิงนี่ยังไม่
ขอหลบข้างหลังน้องเขาแป๊บนึง
ไปน้องมดไปนั่งไป พี่บันไส้แกแล้วไป น้องนงน้องแนนก็
นี่หนูจับได้ทุกคนเลยนะ
จะเปลี่ยนมาเป็นพี่นะเดือดร้อนนะโดนด่าทั้งทีมอะ โดนด่าอย่างทีมงานเลยอะทุกคน ไปให้มดไปนั่งกับมดจะเอาใหญ่แล้วให้มันสั่งส้มตำแล้วมดมาทะลึ่งจีบแม่ค้าส้มตำครับทุกคน
ตอนนี้มาจีบแสบต่อค่ะ
ไอ้แซบคนนี้ไม่ธรรมดานะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะอย่าไปหลงกลนะรู้ป่ะแซบ
เดี๋ยวแสบบอกว่าเดี๋ยวทิปเลย
เมียโทรมาตามทุกวันเนี่ยเวลาบอกพี่มากับพี่แน่เนี่ย
แสบยิ้มอย่างเดียวค่ะ
ใช่ไหมแซบ
ใช่ครับ
เมียโทรมาตามตลอดเวลามากับพี่เนี่ยดูดิ
โทรศัพท์ไม่เคยดังเลยครับเนี่ย
เพราะว่าปิดเครื่องไว้ปิดหมดเครื่องบินไว้
ปิดเสียง เวลามากับมาพี่แน่คือแสบจะต้องแบบว่าปิดโหมดนั่นแหละเออนั่นแหละไม่งั้นเดี๋ยวโดนโทรศัพท์ดังทั้งวัน
ฟังจะชื่อนะคะแสบ
ต่อไปก็พี่ถ้าท่านประธานระวังให้ดีงวดเอาคลิปนี้ไปท่านประธานไม่ได้มาแล้ว สวัสดีครับนางเอกประจำช่อง
ไปธุระมา เอาพี่เน่ยังไม่ถ่ายเขาใช่ไหมหรือว่าถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วมานั่งก่อนเลยมานั่งกินด้วยกันเลยมา นี่ครับน้องม่อนคนสวยของเรามาแล้ว
ไหนว่าน้องโมไปแต่งตัว
ไปทำผมมาดิ
ยังน้องยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเสื้อเลย
จะใส่ชุดราตรีหรือใส่ชุดอะไรเดี๋ยวมาดีจ๊ะ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์นะ จะเรา
แปลงโฉมก่อนชุดวันเกิด
ชุดวันเกิด
แปลงก่อนชุดวันเกิดเฮ้ยพี่ทำคิดเยอะนะพี่ทำคนชอบคิดมากนะพูดอย่างนี้ได้ไง
ชุดอะไรนะที่เขาแบบเปิดอกอย่างเงี้ยพี่แอนแน่
อ่ะ
อ๋อชุดที่มันมีแขนยาวแต่ว่าช่วงเนี้ยฤดูหนาวมันฮิตกันไง
มันมีแขนยาว
อ๋อมี
ปิดแค่
กระดุมเข็มกัดใช่ไหม
แค่แขนปิดแค่แขนเนาะพี่มดเนาะ
อ๋อใช่
งั้นพี่ไม่กินแล้วพี่รอม่อนมาแซ่บ รอเลย
ได้ครับ
ม่อนไปเปลี่ยนชุดละม่อนก็ไม่ไกลครับม่อนอยู่เลยร้านนี้ไม่ไกลครับสวัสดีครับป้า
ดี
จำได้นะ นี่ ในฐานะที่เป็นคนชวนมานี่ไปเปลี่ยนชุดเลย ชวนมากินแต่ว่า
ให้เวลาหนึ่งวิไง
เชฟแม็กอยู่ไหนคะมา
เชฟแม็กกำลังมาเนี่ย
เอาเหรอ
กำลังมารอใช่ไหมคนแล้วก็ม่อน
เดี๋ยวสู้พี่มดไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนก่อน
เดี๋ยวดู มดมันเกาะอกมาเลยนะทุกคน
เกาะอกค่ะ หัวเราะต่อไป
เอาเลย ใกล้แล้วใกล้โดนร้านอื่นแล้วใกล้โดนโต๊ะอื่นแล้ว อ่ะน้องม่อนพี่รอจ้ะ เดี๋ยวจะช้านะจ๊ะรอน้องม่อนตอนนี้คือเลทมาประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงดิประมาณเกือบชั่วโมงแล้ว
นิดหน่อยเองพี่แน่
น้องพ่อไปไหนมา
ไปในเมืองมาค่ะ
ลาบเริ่มมาหมดแล้วอ่ะทุกคน นี่
อุ้ยนั่นมากไง
อุ้ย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 เก่งเพื่อน อะไรเนี่ยลาบเริ่ม
เนี่ยเขากลัวพี่แอนแน่แล้วเห็นไหมเนี่ย
พี่ก็ว่าแล้วไงทำไมเขากลัวพี่จ้างเลย
ก็ว่านั่นแหละพี่แน่ทำให้อะไรให้เขาหรือเปล่า
ให้พระเอกช่องพี่ช่วยหน่อยได้ป่ะ
อ๋อได้ค่ะ โอ๊ยจับมือ
เอาละ
ตาย
ดูให้ดีนะตาเขาเขียวทั้งร้านนะไม่ใช่ตาผู้ชายตาผู้หญิงเขาเขียวนะ อันนี้หั่นอะไรไหนบอกพี่ฟังหน่อย
หั่นไส้ค่ะ
ไส้นะ
ไส้หมูค่ะ
เขาไม่อยากอยู่ใกล้ๆน้องมดเลยเป็นไรด้วย
ค่ะ ไม่อยากอยู่ใกล้พี่เหรอ อยากอยู่
เอาให้ดีนะเว้ยสักกระเบือลอยไว้ข้างๆอ่ะคนตัดส้มตำ
เขาเป็นเพื่อนกัน
เอาเหรอ
เป็นเพื่อนกัน
จำคำพูดนี้ให้ดีนะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ไปถามม่อน ใช่ไหมแนน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปถามม่อนได้ไหม
เป็นเพื่อนกันค่ะ
จำคำพูดนี้ให้ดีนะ
มาถามน้องเขาชอบผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ถ้าเกิด status มีปัญหาอะไรนี่คือในเฟซนี่คือ
นี่พี่แน่
อะไร
ชอบผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ทั้งสองค่ะ
พอๆกับไอ้มดเลย เมียด่ายังมาอยู่
ตอนเนี้ยคือแบบ
ร้านนี้
เขินจน สับไส้หมูไม่เข้าแล้วเนี่ย
หันไม่ถูก ชิมได้ไหมชิมได้ไหมชิมได้ไหม
คะ
ชิมได้ไหม
ชิมไหม ชิมเลยค่ะ ไม่ถ้าจะชิมอ่ะเดี๋ยวพี่จะป้อน
ไม่ชิมคนหั่นได้ไหม
ฮะ
ว่าเค็มไหม เฮ้ย
ชิมไหม ชิมเลย
ตกลงมาจีบหรือมาทำอะไรกันเนี่ยกินก่อนดีกว่าเอามาอันนึงโอ้โหลูกค้ารอนานยังไม่กินเลย ทุกคนผมขออนุญาตชิมหนึ่งอันก่อนนะครับนี่ เป็นไส้หมูที่อร่อยมาก เกิดจากทั้งพ่อทั้งแม่ก็ไม่เคยกินไส้หมูอะไรกันเลยขนาดไออร่อยอะไรขนาดนี้ นะครับ
ระวังติดคอนะคะ กินไปด้วยคุยไปด้วย
ดูเจ๊แซ่บดูเจ๊แซ่บ
ติดคอนี่คือแบบ หนูจะไม่ไปส่งโรงพยาบาลขยะไอ้นะศรีสวรรค์นะคะ จะส่งไปศูนย์บำบัด
ส่งวัดเลย
ใกล้กว่า
ไปมาบับที่วัดดีกว่า เจ๊แซ่บน้ำจิ้มเขามีแล้วมา จะไปแย่งหน้าที่เขาเลยไปมดไป
คะนี่ใส่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวดูความวิจารณ์ใส่ไส้ดูดิ นั่นแหละ แล้วก็ยกไปเสิร์ฟด้วยไปเดี๋ยวรอเชฟแม็กมาเรากินแล้วนะเดี๋ยวน้องไปเปลี่ยนสภาพเราก็จะโอ้โหนะนั่งจิบบรรยากาศเย็นๆครับ
พี่กินบรรยากาศไปนะคะหนูจะกินหมูค่ะ
หิวรู้ว่าแกหิว หมูกินหนูไม่ว่ากัน
เอาหมูอีกชิ้นหนึ่งนะ
คิดตามที่ว่าไอ้นี่เลยนะครับตามที่น้องเขาเอามาให้เลยนะครับ มดอยากกินอะไรหยิบเลย
อยากกินคนย่างอ่ะ
ทันเรื่องอะไรไง เดี๋ยวสักกระเบือในท้องส้มตำก็ลอย <laughs> พี่บุญธรรมเชิญเปิดเลยครับ
ครับ
นะเดี๋ยวรอเชฟแม็กมาน่าจะมาถูกแล้วนะครับคนแม่งสอนแท้
ใครนับถือคริสคะ
ๆไม่มีครับ
ต้องอธิษฐานไหม
ไม่ต้องครับกินได้เลยครับ มดนี่มันทะลึ่งแล้วตั้งแต่ให้มันเป็นนางเอกมันทะลึ่งใหญ่แล้ว
ชิมลาบก่อน
กินลาบครับ
อร่อย
อันนี้คือลาบเลือดสดๆนะครับ นี่
มีเครื่องในด้วยครับนี่
อันนี้เลือกคนหรือเลือกหมูคะ
จริงๆนี่เป็นลาบหมู
คนแม่สอนกินลาบดิบได้ทุกคนโดยเฉพาะพี่บุญธรรมนะครับแล้วก็มีเชฟแม็กมาแล้วเว้ย ไม่ใช่กันแล้ว น้องแซบ
ครับ
เชิญอยากกินอะไร
รับสุกนะฮะ
ลาบสุกนะมดเชิญ
อร่อยอร่อย
ดูเจ๊แซบเต็มๆเลยอยากดูเจ๊แซบเจ๊แซบกินอะไรดี
มาลาบวัว
กินหมูค่ะ
พอหลังกล้องนี่แกเซ็กซี่นะกล้องแกนี่ทำเป็นแบบว่าไม่เซ็กซี่กันแล้วเนี่ย หลอกลวงคนดู
เป็นลาบวัวไม่ใช่ลาบหมู
รับเนื้อ
อร่อยค่ะ
ลาบเนื้อ
มดมันกล้าพูดเล่นมากครับเดี๋ยวมันมีคนมาส่องคลิป <laughs> แต่มีดราม่าอีก ส้มตำด้วยดิ สั่งส้มตำด้วยดิโอ้โหดู
อร่อยว่ะ
ส้มตำไม่เผ็ดไม่แซ่บนะ
ของแกตำมะม่วงเขายังไม่ตำให้รอใจเย็น
มีตำมะม่วงด้วยเหรอ
มีแต่ว่าพริก100 เม็ด ให้เจมดไปตำเองก็ได้ เดี๋ยวให้น้องม่อนมาตำให้น้องม่อนมาตำใจเย็น ในฐานะที่ว่าชวนเขามาแล้วมาช้าที่สุดและให้รอนานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปชิมส้มตำร้านนี้ก่อนนะครับ
นี่
เชฟแม็กลงประเทศเดี๋ยวผมต้องไปตามเชฟแม็กด้วยเนี่ย
อร่อยครับ
อร่อยนะอ่ะโอเคขออนุญาตนั่งกินกับ ท่านประธานก่อนแล้วก็น้องมดแล้วก็น้องแสบก่อนนะครับเพราะว่าเชฟแม็กนี่มาไม่ถูกผมอาจจะต้องไปตามเชฟแม็กแล้วก็รอน้องมดมาน่าจะได้กินพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็จะได้กล่าวคำล่ำลาไปในช่วงวันส่งท้ายปีเก่า นะเพราะว่าเดี๋ยวน้องแสบจะรีบกลับหนองคายจะเรียกจังหวัดหนองคายในไม่ช้านี้ครับนะ โอเคน้องแสบนะ มี
ครับผม
ใครบ่นคิดถึงที่หนองคายไหม เอาให้ดีนะ
มีแต่แม่ครับ
กับ
นี่ไหนมีแต่แม่นะ
กับวิลลี่ ต้องมัดมือไหม
มัดมือใครไว้ก่อนไหม
บ้านมือใครเฮ้ย
จะมัดมือพี่เป็นประธานเคลียร์ที่เขามัดมือคืออะไร เขามัดมือที่นี่เขาคือการเอาเมียมัดมือใครไว้ยัง
อ๋อยังครับไม่น่ามีฮะ
ระวังให้ดีนะแต่ไม่ได้กล่าวจะแม่สอนนะมันมีที่มาที่ไปอยู่นะ แซ่บแซ่บเลย มาดูพริก100 เม็ดตำมะม่วงแซ่บชอบกินเผ็ดนะครับ
เผ็ดจริงหรือเปล่าอะ
สูตรเจ๊แซ่บ
ไม่เผ็ดเท่าคนสั่งหรอก
แน่
<laughs>
ลูกค้าชักเริ่มเยอะแล้วทุกคนดู รถตู้มาเหมามากินร้านนี้โดยเฉพาะทุกคน
เห็นไหม
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลยนะ
เหรอ
หวานเจี๊ยบ
แต่เจอแสบตัวจริงอะ
อะไรหวาน อะไรหวานไม่ถามต่อ
อะไรหวาน
เจ้าของร้านใช่ไหม
เอาละ
<laughs> รู้แล้วว่าเจ้าของร้าน
ใกล้ละใกล้ละไง นางมด
อืม
พริก100 เม็ดจริงๆอ่ะ
น้ำตาลค่ะหวาน
อ๋อเหรอ
อะไรหวาน
น้ำตาล
น้ำตาลไงเกลือไหนจะมาหวานนะ ท่านประธานเปิดแล้วนะตอนนี้ตามผมกันแล้ว
อืม ไม่เผ็ดพี่แน่กินได้
จริงอะ
จริง
พี่แน่ไม่กินเผ็ดเหรอครับ
ใช่
เฮ้ย
หวานจริง
คือเผ็ดๆนี่มันต้องกินที่คนไงที่อาหารมันไม่ถูกใจไง
อ๋
เรากินที่เชีย
แต่
อ
ตุง
ยกเว้นคนเดียวยกเว้นเจแซบคนเดียวแหละ
อืม
ใช้แม็กลงแล้วมั้งดูจากอาการ
มาแล้วค่ะ
ใช่ นี่
ไม่หลง
ไปละ แอบแวะบ้านไหนก่อนหรือเปล่าก่อนที่มาถึงเนี่ย เว้ย
เป็นไงคะ
แซ่บแซ่บสมมติเค็มนะ <laughs> เค็มดีอร่อยหวานหวาน ถูกใจครับ ลาบเลือดดีกว่า อันนี้คือลาบเลือดนะครับ
ลาบขมลาบขม
เอาลาบผมเหรอ
ครับ
อันนี้ จะเป็นคุณแม่น้องเขาทำนะครับนะคุณแม่น้องเขาจะทำมาที่ร้านนี่แหละนะครับแล้วก็ถ้าสมมติอะไรไม่ทันนี่คือคุณแม่น้องเขาจะทำมาส่งให้นะครับนี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ไหมเอาเสามาด้วยไม่ใช่
มีสองตามต้มแล้วเอาละ เกิน แล้วเดี๋ยวน้องยุทธจะมาด้วยครับนะ อร่อยครับทุกคนเดี๋ยวเราทักทายเชฟแม็กรอมอนมาปุ๊บเดี๋ยวจัดการเลย
ลาบอร่อยลาบอร่อย
เฮ้ยลาบอร่อยอ่ะ
น้ำหวานไปไหนอ่ะ
แน่เอาละ งวดที่แล้วมาเจอน้องเขาไหม
ไม่เจอ
งวดนี้ไอ้มดแอบมาบ่อยแน่เลย
เจอ
ลาบไม่กินกับน้ำมะพร้าวอร่อยมากเลย
มีพี่ใจเย็น รอคนเปิดอยู่เนี่ย เฮ้ยลาบเลือดอร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวจะให้พี่บุญธรรมไปเขี่ยงเนื้อกันวันนั้นพี่
ครับครับ
ผมอยากกินจุ
โอ้โห
แซ่บกินได้ไหมจุ
ได้อยู่ถ้าไปเขียงหน่อยหน้าเขียงได้อยู่ครับ
เอา
ดาวอ้าวทำไมอ่ะไหนบอกที่มาที่ไปก่อน
มันสดไงครับหน้าเขียง
อะไรเงี้ยไม่ได้หรอมันก็ส่งเหมือนกันนะ
ไม่ได้ครับ
หรอ
ไม่กินแต่จุได้อยู่ถ้าเป็นจุครับ
ใช่ไหมเข้ามาเลยครับเพิ่งจะเริ่มเปิดครับนึกว่าใช่ไหมหลงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับนั่งก่อนนั่งก่อน
มีแบบนี้ด้วย อยู่ที่ไหนมาคะ
นั่งก่อนอย่าตกใจเจ๊แซมนะ
นะพี่เนี่ยครับ
ไหนใช่ไหมนางนางนางแล้วก็ปัน
นั่งไปนั่งเจ๊แซมหน่อยเจ๊แซมหน่อยเดี๋ยวน้องม่อนมาอีกคนหนึ่ง
ก็ปันมัน
แสกของกันที่ไว้ให้น้องม่อนอยู่
นี่มานั่งใกล้นี่
ของกันที่ไว้ให้น้องม่อนอยู่
มานั่งใกล้
นะเอามาเดี๋ยวลุงยุทธมาด้วยลุงยุทธมาด้วย
อ๋อแล้วครับ
ทักมาแล้วว่ากลับมายังผมบอกว่าเพิ่งจะกินเนี่ยมาได้เลย นะครับ
อันนี้เหลือน้องมอน
มาไม่ถูกหรือว่าไง
เขายังไม่ปิดร้านครับเนี่ย
ใช่ไหมคะ
อะไรฮะเขาเพิ่งจะเปิด
เขายังไม่ปิดร้านเหรอ
กำลังเปิด
ร้าน
เอาเหรอ
กินข้าวเปิดไหมกินข้าวดิโอ้โหตายแล้วเนี่ยกลัวไม่หล่อ
โอ้โห
กินแล้วเชฟแม่ก็ต้องเซ็ตผมก่อนครับ
เซ็ตมาอย่างดีเลย
ไม่เซฟผมเลย
เดี๋ยวเชฟแม่ก็จะต้องเซ็ตผมแล้วก็ทาแป้งแล้วก็ปั่นมัสคาร่าก่อน
ยอมไม่เป็นหก
ครับนะ ร้านคำไตได้ยัง ร้านคำไตกับน้องได้น้องเขาเป็นสาวไตอยู่
อะไรครับ ผมเล่าได้เป็นแล้วครับ
แน่
คนเล่าไม่เป็น
พูดแต่ปากกยอ
พ่อเมียเขาเป็นปากกันเยอะ
หมดเลยจะพูดอย่างนี้ดิเสียหมดเลย
เอาเหรอ พูดไม่ได้เหรอ
ไม่เสียไม่เสีย
เดี๋ยวผมรอน้องยุทธกับน้องม่อนมาเดี๋ยวจะกินแล้วก็ไปแล้วจะย้ายที่หมายไปที่พี่บุญธรรม เดี๋ยวนางเอกคนสุดท้ายของพี่มาแล้วน้องแสบ ใจเย็นไปเซ็ตผมไปแต่งหน้าไปทำคิ้วทำตามาก่อนจะมาได้นี่คือบ้านใกล้แต่ว่ามาช้าที่สุด
อ๋อ
โอ้โห
โห
แสบ
โอ้โหแต่ละคนเนี่ยคือยังไงครับ
ห้าม หันห้ามหันจะหัน อย่าหันอย่าหัน เขาแล้วพี่กับมดเรียกโอ้โหนี่คือแสบนี่ตาเล่ ใช่ไหม
ครับ
ห้ามทำตาเล่กับน้องสาวผมนะ
ผมมากินอย่างเดียวครับผมไม่สนใจเลยครับ
มดเป็นไง
ค่ะ
ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
มาแข่งกับแม่ค้าเลยน้องสาวผมนี่นะ อ่ะเข้ากล้องได้แล้วน้องสาวอ่ะ นี่เดี๋ยวต้องไป มาว่า
ต้องไปขายของ
จะไปขายของคือวันนี้มาช่วยเขาขายของใช่ไหมแต่งตัวอย่างนี้ เห็นแม่ค้าแล้วอยากเห็นน้องสาวผมเลยครับน้องมันมาช่วยเขาขายของ
เอาเนอะช่วยเขาขายของไหมแม่
นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นๆโอ้โหแสบตาค้างอ่ะ
โอ้โหจริงด้วย
โอ้โหจริง
สินสอดแพงหน่อยนะแสบ
ๆไม่
ระวังคอเคล็ดนะอย่าไปหันกันนะ
เมียสั่งไหมมีแฟนแล้วไม่ใช่หรอ
เนี่ยชุดเนี่ยคือชุด
แต่มานี้หน่อยก็
เขาฮิตกันอะตอนเนี้ย
เอ้า
เนาะ
มอนจะนั่งไหน
ที่นั่งไหน
อ้าวให้นั่งไหนอ่ะ
แสบเขาอุตส่าห์เกลียดที่ให้น้องม่อนนั่งใกล้ๆเขาอ่ะ
เป็นไงมาอย่างนี้ก็ได้ครับ
เอาพี่นั่งใกล้ๆเห็นหน้าน้องสาวเต็มๆหน่อยนั่งนั่งนั่งไว้เดี๋ยวนั่งทักกระเป๋าขยับขยับหน่อย
เนี่ยมันของนี่เป็นแน่
โทรศัพท์จะ นั่นแหละ โอ้โหครบทีมครับนี่ประชันความสวยเลยนางเอกช่องเรา
เหลือน้องยุทธค่ะ
น้องยุทธอีกคนหนึ่งพอดีว่าวันนี้เราเชิญมาไม่หมดเรา
แสดงว่าน้องยังไม่มาสายใช่ไหม
ยังไม่สาย
นะแซบถามความรู้สึกก่อน
ไม่สายเกือบมืดเลย
ครับ
น้องม่อนสวยไหม น่ารักไหม
ครับ
ไปถามเมียที่บ้านเลยว่าน้องม่อนน่ารักไหมสวยไหมถามแล้วเอาคำตอบมาฝากพี่ทีนะ
ยังอยากมีชีวิตอยู่ครับ
เขาจะรำคาญแล้วบอกว่าเนี่ย น้องม่อนจะลาบเลือดน้องม่อนต้องชิมจะว่าอร่อยไหมอันนี้คือเป็นฝีมือของกินแล้วก็
ได้กินยังอ่ะ
ช้อน
รอน้องม่อนไง
เดี๋ยวต้องไปเอาช้อนก่อนค่ะ
กินคนที่จะย้ายวงกันเนี่ยรอน้องม่อนตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ย
ตอน
ชื่นใจจังเลยครับวันนี้นะเรามาฉลองส่งท้ายปีเก่ากันนะครับเอาบรรยากาศบ้านๆเงียบๆให้ทุกคนได้ชม
ต้อนรับปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปแล้วถ้าเกิดแสบพกใครมาจากหนองคายด้วยก็อย่าเพิ่งตกใจนะเพราะว่าเริ่มโดนคุมประพฤติแล้ว <laughs> ถ้าทางน่าจะโดนแล้วดูจากอาการแล้วจะมีคนตามมาไหมหลังจากกลับไปหนองคายแล้วกลับมาใหม่เนี่ยจะมีไหม
ไม่มีครับไม่มี
100%
ครับผม
โทรศัพท์จะไม่ดังตลอดนะ
ไม่แน่นะ
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่
ตอบแบบไม่เต็มปากอ่ะ
เออ น้องม่อนชิมหน่อยจ้ะ
ลาบเหรอคะแม่เนี่ย
เออลาบจ้ะ
ลาบดิบ
อ๋อ
เออจ้ะ
น้องมอนกินดิบได้อยู่ใช่ไหม
โอ้โหนี่จะชวนไปกินจุ๊กกับน้องม่อนนี่แหละ
กินกับแพ่แน่ประจำไงแพ่แน่
เอ อกินในนี่นะกินลาบนะอย่ากินอย่างอื่นนะแต่คนดูชอบคิดมากช่องพี่อ่ะ
กินลาบสิเวียนแน่ให้กินน้องกินอะไรเนี่ย
เออ มองเขาเลยจะเออสโลแกนพี่นะพี่ต้องมาแล้ว
น่ากลัวน่ากลัว
อร่อย
อร่อยแซ่บ
อร่อยมาก
ครับ
สโลแกนช่องพี่ พี่มันทำอะไรกลับบ้านไหมถ้าเกิดพูดไม่ถูกพี่มันทำสโลแกนช่องของอะไร
อะไรครับ
น่ากินน่ากิน
น่ากินน่ากินดิโอ้โห
อ๋อเหรอ
สโลแกนสโลแกน
น่ากินน่ากินเนี่ย
เมียไม่มาแล้ว
ขำ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาดูความน่ารักของน้องๆที่เป็นเจ้าของร้านนะครับทำไมถึงทำให้พระเอกช่องเราที่แต่งตัวสวยเนี่ยหลงไหลในสาวร้านลาบลุงเรินได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะคุณแม่สวัสดีครับ อันนี้คุณแม่ใช่ไหม คุณแม่ใครคุณแม่น้องม่อนหรือคุณแม่ใคร
แม่น้องแนน
น้องแม่น้องแนนนะไม่ยอมเรียกพี่เป็นลูกด้วยอ่ะ
หมายความว่าไงไหนแม่แน่
ไม่ได้มาจีบลูกสาวทำมากินลาบเฉยๆครับ ไม่อะไรนะ
แม่คะหนูให้ถือค่ะ
สกกระเบือไอ้มดนี่มันคืออะไรเนี่ยแต่ก็ไม่ได้มาร้านนี่
แม่เลือกเอาค่ะระหว่างใส่กับเกลือกับนี่
คือมดนี่มันทำแบบอะไรไม่รู้อะ บอกไม่ถูกอะเดี๋ยวน้องแนน
เกี่ยวแล้วนั่นน่ะ
เออน้องแนนจ้าพอดีม่อนมาช่วยขายของทุกวันไหม
ก็มาทุกวันค่ะ
มาทุกวันมากินฟรีหรือมาทำอะไรครับ
แม่เห็นไหม
มาช่วยกินค่ะ
พี่สั่งให้ลดน้ำหนักเนี่ยหรือว่าน้ำหนักถึงไม่ลดเพราะมากินส้มตำร้านน้องแนนบ่อยๆนะ เออนะน้องแนนนี่น่ารักมากเลยอันนี้เป็นก้อกันเนาะใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
ค่ะ อันนี้เป็นพี่ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นพี่เหรอ่ะพี่ก็คือค่ะ
พี่คือ
27
ฮะ
27
เออกำลังอ้อเลยอ่ะ
โอ
อ้าว้ แล้วน้องน้ำหวานล่ะจ๊ะ
25ค่ะ
โอ้โห เป็นเพื่อนกับมอนเลยน้องมอน
ไม่บอกน้องเพิ่ง19เมื่อวานนี้
น้องมอนชอบหลอกลวงคนดูเออแล้วอีกคนอ่ะจ๊ะ
อีกคนหนึ่งเท่าไหร่
ชื่ออะไรพี่ไม่รู้จักชื่อเลยอ่ะ
อ๋อชื่อดาวค่ะ
น้องดาวเอออันนี้สาวไตหมดจริงไหม
สาวไตหมด
รัดคำไตให้ดูหน่อย เชิญชวนคนมาเที่ยวร้านหน่อยเชิญชวนคนมากินลาบลงร้านลาบโรงเรียนตอนเย็นๆหน่อยอ่ะรัดคำไต
มากินนะอ้อ
ก็อัน ก็ช่วงเย็นมีหากินก็มากินส้มตำกับหมูย่างอะไรนะออดูร้าน
น้องแนนกินลาบ
เออ
ลาบลุงเลินออก
มาก็
เออ แล้วเราพูดตามที่พี่พูดหน่อยนะถ้าไม่มากินลาบไม่กินส้มตำก็มายืนดูแม่ค้าก็ได้พูดหน่อย
ทำ
<laughs>
ให้1,000นะแม่น่าบอก
ถ้าไม่มากินลาบกินส้มตำก็มายืนดูแม่ค้าทำส้มตำก็ได้อ่ะพูดหน่อย
คำละพัน
เป็นภาษาใต้เหรอคะ
ใช่จ้ะ
ถ้ามากินส้มตำก็มายื่นต้อยแม่ค่ะก็ไล่ออก
<laughs> ไอ้วัดมันขึ้นแทนไอ้วัดมันไปพูดคำตายไป เร็วไปพูดคำตายวะ
ฮะ มันจะพูดกับใดได้ไง
ว่าถามน้องอยู่กับใคร
เอาอะไรดีคะพี่หน่อย
ลูกค้ามาเว้ย
เขาเส้น
ใช่เขาจะขายของไม่ได้
กลับ ลงที่ลงที่ลงโต๊ะเรา
น่าทั้งนั้น
ไปอยู่คุยกับแม่ค้านานไม่ได้แสบกินอยู่คนเดียวเลย
เจนได้ไปย่าง
แสบ
ครับ
หมู
เอาคนหนองคายไปย่างหมูที
จะดีแล้ว
เอาหมูไปย่างทีเนี่ยหมูเอาไปย่างที
อ๋อ
ถ้าเป็นไม่ได้เอาไปเผาเลย
หันกำลังดีเลยครับ
นี่แหละไซส์กำลังน่ากินเลย
กินไม่ได้
คือรุ่นนี้เขาอนุรักษ์ไว้เป็นประมาณว่าเป็น
อ๋อ
มรดกโลกค่ะ
ไม่ใช่เป็นสงวนเป็นสงวนคุ้มครอง
หายากครับ
คือเป็นสัตว์คุ้มครองเอ้ยเป็นคนที่ต้องคุ้มครอง หัวเราะแบบนี้ไม่มีใครครับน้องมดนะ
หัวเราะแบบนี้ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นะคะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ใช่ไหมในฐานะที่เป็นเชฟมาก่อน ในฐานะที่เป็นพ่อครัวแล้วก็จะกำลังจะเปิดร้านอาหารส่วนตัว
ใช่เหรอ ใช่เหรอครับ
ร้านอาหารมิ้นเมืองเหนือคุณส่วนยังไง
อ๋อ
โปรเจกต์พันล้านอยู่ไง
ที่ ที่คุยเมื่อคืนเหรอครับ
เดือนเปิดครั้งเดียวอะ <laughs> จำได้ยัง
จำได้แล้วครับ
รสชาติอาหารเป็นไงมั่ง
ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้คือใช้ไหมคะตามรถทำอะไร
ใช้
ไปซื้อน้ำแข็ง
ทำอาหารเลยนะครับ
ใช้ไปทำที่บ้านได้ไหม
คงไม่ได้แล้วครับ
ใกล้แล้ว นี่แหละสโลแกนพวกเราครับเมียด่าต้องมาอยู่ถ้าเจอเขากวนผมนี่คือเขาจะไม่ให้มาก็เพราะนี่แหละเพราะผมนี่แหละพี่บุญธรรม
ครับ
ในฐานะที่เป็นประธานพี่คิดว่าไงอาหารรสชาติอะไร
อร่อยครับ
ทุกอย่าง
ใช้ได้ครับลาบโดยเฉพาะลาบ
อ๋อพี่บุญธรรมกินเฉพาะลาบนะลาบเลือดนะ
ครับ
แล้วน้องแสบเมื่อกี้กินอะไรหมดไปไหนสัมภาษณ์หน่อย
โอ้ ย่างรวมนี่อร่อยมาก
นมย่างคุณให้จบ
ย่างรวมครับ
เอาย่างรวม <laughs> นะ
อืม
ก็อร่อยนะนี่ ทุกอย่างก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะกินไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็จะ
แม่จะกินอะไรอีกไหม
โอ้ยได้น้ำลาย ม่อน อะไรดีอยากกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่พี่แน่
เดี๋ยวพี่พาไปต่อพี่จะพาไปตามหาช้างเผือก
ในป่าใหญ่
ทั้งเผือกอีกแล้ว
ในป่าใหญ่ซึ่งหายจากช่องพี่ไปนานแล้วเราคุยกันแล้วครับใครอยากเจอน้อง น้องอะไรนะ ที่ติดต่อพี่น้องเมยเดี๋ยวยกมือขึ้นถ้าเราจากคลิปนี้ไปถ้าพี่ยังมีอาการปกติก็คือจะได้เจอน้องเมยนะครับ
เมย
ใครอยากเจอน้องเมย์ใช่ไหมรีบเอาโซ่
อะไร
ไม่อยากจะเผาเพื่อนเอ้ยไม่อยากจะเผาน้องเดี๋ยวรอไว้ดูในคลิปดีกว่า
ใครอยากเจอน้องเมย์ได้ใช่ไหมทำอย่างนี้แหละ
คืออะไรคืออะไรก็พูดปกติเลย
คือ คือกรอบคุมไว้ก่อน
พี่บุญธรรมอยากเจอน้องเมย์ไหมไม่เจอนาน
ครับ
เคยแอบไปเจอน้องเมย์หรือยัง
ที่พี่บุญธรรมพาแอบไปเจอมารอบนึงแล้วครับ
เป็นไงสวยไหมนางเอกพี่
น่ารักครับน่ารัก
อยากกลับไปเจอไหม
ดีเหมือนกันครับ
เดี๋ยวไปต่อเลยนะครับทุกคนถ้าเจอน้องเมย์ก็แสดงว่าเราไปต่อนะครับบอกก่อนเลยแต่ว่าหน้าทางน่าจะได้ไปนะครับทุกคน
อย่าบอกว่าวันนี้วันหยุดน้องเมย์
ถ้าน้องเมย์ไม่มาผมจะออกจากร้านทันทีเลยเดี๋ยวมาดูครับว่าจะไปไหนครับรอชมนะครับ ทุกคนครับ เรามีแขกที่
ไม่รับเชิญ
ไม่ได้รับเชิญมาหนึ่งคนครับทุกคน คือเรากำลังจะเดินทางไปต่อนะครับทุกคนตอนนี้เราเลยต้องนั่งเลยนี่
ชอบใส่เสื้ออย่างนี้เนาะ เสื้อแบบประมาณ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงยุทธมาครับเชิญครับเชิญนั่งครับเดี๋ยวให้โอกาสโอ้ย ขาอ่อน จะนั่งใกล้ใครดีครับวันนี้มีแต่สาวสวยอะให้นั่งใกล้ใครระหว่างแสบกับม่อนฮะ
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ว่างนะครับ
ผิดทางไม่เห็นอะไรเขียวๆวะเราก่อน เอานั่งน้องยุทธนั่งมาช้าแต่ดีกว่าไม่มานะ นั่นแหละอยากทานอะไรเลือกได้เลย ตอนนี้ผมให้น้องๆนั่งคุยกันไปก่อนนะครับกับวิถีบ้านๆกับสาวงามที่ได้เชิญเรามาครับนั่นก็คือน้องม่อนนะครับน้องม่อนอยากให้ผมมาถ่ายร้านเพื่อนของเธอผมก็จัดให้หนึ่งดอกแล้วก็พร้อมกับทีมงานเมียด่ายังมาอยู่นะครับที่มาร่วมแจมด้วยกันอีกทั้งน้องมดวันนี้ก็แต่งตัวสวยมากนะครับผมไม่เคยเห็นมดแต่งตัวสวยโมเมนต์แบบนี้ มานานมากก็เลยอยากจะให้เธออยู่นานๆครับบอกว่าคงไม่ว่ากันนะครับก็อยากจะเก็บเรื่องราวการเดินทางครั้งนี้ให้ดีสุดคืนนี้อาจจะยังไม่ไปหาน้องเมยแต่วันหน้าก็ไม่แน่หรืออาจจะไปคืนนี้ก็ได้ถ้าเกิดสมมติสถานการณ์เราพาไปเราก็จะไปนะครับ
กินผัก
แต่สิ่งอื่นใดที่ขาดไม่ได้ก็คือมิตรภาพที่ทุกคนได้อยู่ด้วยกันนะครับนี่คือผมอันนี้อันธุรกิจที่นอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับนานๆเจอกันทีก็ต้องขอจัดเต็มแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมนะแล้วก็อย่าลืมมาร้านนี้นะครับ ลาบลุงเลินนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นลูกสาวนะ หนาวไหม หนาวไหม หนาวนะแต่ก็เปิดอยู่ทุกวันนะก็อย่าลืมมานะครับน้องๆก็อยู่นี่เลย นะ แล้วก็ น้องมดนี่หัวเราะไม่หยุดครับไปกินอะไรมาไม่รู้ครับนะปล่อยเขาไปคืนนี้ให้เวลาเป็นของเธอนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อ
มาให้ได้นะคะ
บอกพี่มดด้วยบอกพี่มดที
คิดถึงพี่มดมากเลยค่ะ
นะพี่มดอย่าลืมมานะน้องเซลคิดถึงเดี๋ยวให้น้องเซลพาไปเที่ยวกับเพื่อนดีกว่านะ